สวัสดีครับผมอยู่กับช่องวิถีพรานดั้มครับ วันนี้พานโหมดพามาตีผึ้งครับ ที่บ้านสารพีครับ อยู่กับต้นมะขาม เดี๋ยวพาไปดูรังครับรังใหญ่ๆเลย อยู่กิ่งใหญ่ๆครับ โน่นแหละครับรังผึ้ง โอ้โหเมตรกว่าเลยครับ รังใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทำครบกันเลย ไปครับเดี๋ยวจะค่ำ ครับ ถึงรังแล้วครับโอ้แก่เลยครับอยู่นานเลยครับผึ้งรังนี่ จะกับเที่ยวไหนเหรอเที่ยวสามแล้วครับนี่เที่ยวสามเที่ยวสี่ครับ ควันก็ดีเลย มาครับเดี๋ยวปาดรังกันเลยครับ ขอนะครับ เอาไปแจกเจ้าของบ้านนะครับ มาปาดรังกันเลย ชิ้นแรกครับขอบแล้วครับ โอ้โห ครับในกลางครับ ใหญ่ๆเลย อยู่นานเลยทีเดียว อ่ะปาดข้าวหน้ากันเลยครับ น้ำไม่ใหญ่ครับไม่สมกำลังเลย นี่ครับน้ำผึ้ง โอ้ไม่พอขวดดอกครับ เพราะน้ำไม่ดีนะครับฟอ เพราะน้ำก็ไม่ใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวแต่งคอนไปสักหน่อยนะครับ เผื่อปีหน้ามาอยู่ต่อนะครับ โอ้ปาดไปหมดมองไม่เห็น ไปครับลงครับ ครับก็ลงมาแล้วครับ นี่ครับผลงาน ลังนะครับ โอ้ผึ่งแก่แล้วครับ ผึ่งอยู่ประมาณสัก4 เดือน5 เดือนนู่นแหละครับ เพราะน้ำก็ไม่เยอะนะครับ แบนเดียวนี่แหละครับอาจจะแบนก็กลัว ไม่สมกำลังเลยครับ ผึ่งแก่นะครับเขาเห็นนานแล้วก็ ไม่ผมก็ไม่รู้นะครับเขาเพิ่งมาบอก ก็เดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วนะครับ ครับก็ พอแค่นี้นะครับสำหรับตีผึ่งผ่านหมดพามาครับที่บ้านสารพีครับผม ก็ฝากช่องวิถีพระดำเลยครับผมใครชอบคลิปสไตล์ตีผึ่งแบบพานดำก็กดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันตรงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ